เขาเดิน
แล้วเราเราแบบ
เดินเข้าไปใช่ไหม
อ่าเพราะเขา
เออเขา เขาโฟร์แมน
เขามา
พ่อพ่อ
มากนะพอคุณนี่ไปเสร็จ
นี่เขาก็พ่อแม่ก็พุ่งเข้าไป
อ่าพอมันห้อยประตูแล้วอะ
ปุ๊บนะฮะ ยังทิ้งภาระ
อ่า
กลับเข้าไปไม่มายืน
ยืน
ที่
เซ
ยืน
ไว้ให้กับ
เวอยู่
ยืนยืนเซเว
พี่แทนหมายถึงว่า
มายืนทำไมวะยืนเซเว
ยังในวินาทีสุดท้ายพี่แทนยังไม่มีเป็นกำแพง
โอเคครับผม
เนี่ยปะและพี่แทนในวินาทีสุดท้ายของชีวิตถึงแม้ว่าพี่แทนจะเป็นแบบนี้ก็ยังแต่ยัง ยังตอบตัวเองได้ชัดเจนคือนี่คือ sensitive นะผมไม่อยากกลับไปที่นี่เลยอันนี้คืออันนี้คือถ้าภาษาชาวบ้านคือ
เตรียมเตรียมงานก่อนไง
เลาะละเลาะกลุ่มเลาะเลาะเลาะจะแฮกเข้าไปแล้วแต่เรายังมั่นใจแบบ
หยอดหยอด
ใช่แต่แต่พี่แทนแบบ ไม่ได้นะคือเขาแบบผมไม่อยากผมไม่อยากกลับ นั่นคือการที่แบบ แต่งงานกับฉันเอออยากจะอยู่อยากจะอยู่ จะรับเป็นพ่อเป็นอะไรอย่างนี้เลยแต่แต่พี่แทนก็ยังแบบ เออ แล้วคุณต้องไปนะไม่อย่างนั้นแล้วปุ๊บเนี่ยใครจะจดเลคเชอร์ฉันล่ะนี่ไงมันเป็นอาการที่อยากกอดใช่ไหม ที่พี่บอกว่าไม่ต้องกอด
เพราะว่า
ใช่ถ้าเกิดเขาบอกว่า ถ้าอ่อนอ่อนปวกเปียกไปตามไปตามของที่ที่ที่นิโคลายพูดนะ
อ่าเดี๋ยวนี้ คุณ
มันก็จะกอดมันก็จะนั่นเลยแต่แต่นี่บอกว่า
คุณ คุณ
ไม่ได้นะแล้วใครจะจดเลคเชอร์ฉันล่ะ
ใหม่ฮะเดี๋ยวเราจะเป็นสามหกสิบนะครับเดย์
นะเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นกำแพงอย่างหนึ่งที่ทำให้พี่อาร์ตแบบ
ไม่อันนี้เดย์
เออใช่ใช่ก็รู้นะผมรักคุณนะวายุเนี่ยเพราะฉะนั้นพี่อาร์ตคำพูดที่ต้องมีน้ำหนักแล้วก็แล้วแล้วก็แต่ผมรักคุณนะวายุ
หมายถึงซีนต่อไป ต่อไปไปไหน งานเลี้ยง
แน่
เพิ่งเตรียมกำลังช่วยกันเตรียม
ไม่
แต่ใจ